ใต้เท้าฉู่ ใต้เท้าซุนเชิญไปพูดคุยที่โถงบุปผา
สหายชูไปจัดการธุระก่อนเถอะ
เช่นนั้นรักษาตัวให้ดี
อืม
ผู้บัญชาการเซียว
ใต้เท้าซุน
<laughs> ไม่ทราบเหตุใดจึงมาที่นี่นะ
ข้าเห็นเรือนหลังนี้สร้างได้งดงาม ก็เลยมาเดินเล่น ไม่คิดว่ากลับหลงทาง
อะโถ่เอ้ยเป็นข้าน้อยที่ไม่ได้ทำหน้าที่เจ้าบ้านไม่ได้พาท่านเที่ยวชมโดยรอบนะ <laughs> ก็เห็นแสงแดดวันนี้ ไม่มีพอดี <laughs> ไม่สู้เราไปดื่มน้ำชาที่ศาลาเย็นนะ เชิญดื่มน้ำชาจ้ะดื่มน้ำชา
คุณชาย บัญชีน่าจะถูกซ่อนไว้ในห้องลับภายในห้องซุนหลิง เมื่อครู่ข้าซ่อนอยู่ในที่มืด กลับพบว่าเซียวเจี๋ยก็ลอบเข้าไปในห้องอักษร คุณชาย หรือว่าเขาก็มาเพื่อบัญชีเช่นกัน
เขาไม่มีทาง รู้ความเคลื่อนไหวบัญชีของซุนเสียงฝูกับอาจารย์ น่าจะมาเพื่อบัญชีภาษีของเขตทหารเย่โจวแต่หากปล่อยให้เขาชิงตัดหน้า เราจะควบคุมมันไม่ได้ อินเซียง จับดูทุกการกระทำของเซียวเจ๋อ
เจ้าค่ะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ผู้บัญชาการเซียวเชิญดื่มชา <laughs>
กลิ่นของชานี้คือเข็มเงินจุนซาน เป็นชาดี ใต้เท้าซุน ท่านช่างมีน้ำใจกว้างขวาง
อ๋อสหายส่งมานะมิฉะนั้นด้วยเบี้ยหวัดน้อยนิดจะดื่มชาดีได้ที่ไหนกัน <laughs> เออ
ทันทีที่คิดถึงเหล่าพี่น้องในเขตทหารเย่โจ เบี้ยหวัดทหารยังไม่รู้จะเป็นอย่างไร ข้ากลับดื่มชาชั้นดี ทำให้ ไม่สบายใจเอาซะเลย
เอ้ยผู้บัญชาการกล่าวได้ถูกต้อง เป็นทหารในกองทัพไม่ง่ายข้าน้อยราวกับประสบด้วยตนเอง แต่จนใจที่เย่โจเราเจอภัยธรรมชาติติดต่อกันหลายปีผลผลิตธัญพืชไม่ดีไม่อาจจ่ายเบี้ยหวัดทหารได้จริงๆแต่เดิมยังอาศัยตลาดชายแดนเพื่อหาเงินแต่ตอนนี้เราทำสงครามกับอูทัวไม่หยุดตลาดชายแดนก็ปิดแล้วพอปิดแล้วยิ่งหาเงินไม่ได้หาเงินไม่ได้เขาก็ยิ่งจ่ายภาษีไม่ได้ไม่มีภาษีข้าน้อยจะไปเอาเบี้ยหวัดทหารมาจากไหนเล่า ไม่กลัวแต่เท้าเห็นเป็นเรื่องตลก ข้าน้อยเป็นถึงขุนนางแห่งเย่โจทุกครั้งที่คิดถึงพี่น้องในกองทัพทนความหิวโหย ข้าน้อยเจ็บปวดนัก หากว่าข้าน้อยร่างกายพอแลกเงินได้บ้างข้าน้อยยินดีขายตัวเองแลกกับค่าใช้จ่ายกองทัพส่งเข้าสู่ค่าย
คำกล่าวนี้ของใต้เท้าซุน ชวนให้ผู้คนประทับใจนะ หากไม่ใช่เขตทหารเย่โจไม่ได้รับเบี้ยหวัดทหารมานาน ข้าก็เชื่อคำกล่าวนี้แล้วล่ะ
ฮะ
นายท่าน แต่เท้าชูมาถึงโถงบุปผาแล้ว
อ๋อแต่เท้าชูมาถึงแล้วเหรอ
ขอรับ
ผู้บัญชาการถ้าดูว่ารู้ไหม ตกลงข้าน้อยเข้าใจท่านแล้วงั้นก็เชิญตามสบายข้าน้อยไปสักครู่เดี๋ยวมานะเออ
โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ทำไมเจ็บขนาดนี้นะ ของสิ่งนี้ต้องมีพิษ เขายังไม่ได้ไปไกลยังซ่อนตัวในที่มืด ยาพิษนี้ที่เขาต้องการสังหารไม่ใช่แค่ข้า ยังมีเซียวเจีย
เจ้าทำอะไร
ปล่อยนะมีคนวางยาลูกหอมพิษบนตัวข้า
เสียแรงเปล่าไปอีกครั้งแล้วเสียแรงเปล่าไปอีกครั้งแล้วเจ้าว่าเขา เจ้าอยู่ตรงนี้ทำอะไร
ข้าไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร ทำไมไม่หัวเราะ ทำไมต้องหัวเราะใครให้เจ้าหัวเราะ
ข้าไม่ได้หัวเราะ
ไม่ได้หัวเราะทำไมไม่หัวเราะทำไมต้องหัวเราะใส่หัวไปใส่หัวไป
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ในเมื่อตกน้ำ ทั่วทั้งร่างจะต้องล้างทำความสะอาดเช่นนั้นลูกหอมก็ไม่มีประโยชน์แล้ว
เพิ่งเปลี่ยนเป็นลูกหอมมีพิษให้เขา เขาก็ตกน้ำ ออกจะบังเอิญเกินไปหน่อย เขาจะต้องแกล้งตามบอดอยู่แน่
เจ้าหมอนี่ชั่วร้ายเกินไปแล้ว ยังกับปลาไหล ลื่นจนจับไม่อยู่
ผ้าคาดเอ๊ะ ผ้าคาดของข้าล่ะ ผ้าคาดของข้าอยู่ไหนผ้าคาด ท่านนาข้าหาผ้าคาดเอวของข้าไม่เจอท่านช่วยหยิบให้ข้าหน่อยได้ไหม
นี่
ท่านดีต่อข้าจัง
ใครใช้ให้เจ้าเรียกข้าว่านาล่ะ
อ๋อ เช่นนั้นท่านนะ เงินค่าขนมของข้าล่ะ อยู่ที่ไหน โอ้ย หลานท่านไม่มีค่าเสียเลย
ใครใช้ให้เจ้ามาเจอนาเลือดเย็นล่ะ
ใครบอกกันเห็นชัดเลยว่าท่านมีน้ำใจและใจกว้างด้วยแม่ทัพเฟิงอวิน ชื่อเสียงสมคำร่ำลือจริงๆ
เมื่อครู่ เจ้ายังกล้าเสี่ยงเหลือเกินนะ
แต่จะทำให้ท่านเดือดร้อนไปด้วยไม่ได้ แต่ยังดีที่ลูกหอมลูกนั้นนับว่าใช้ไม่ได้แล้ว
วิธีมากมายขนาดนั้นแท้ๆดันเลือกวิธีที่โง่ที่สุด
ต้องลำบากจริงๆนั่นแหละแต่ว่านี่เป็นวิธีที่เร็วที่สุดจริงๆ
หนาวเหรอ หนาวก็คลุมเสื้อผ้าซะ หากเป็นหวัดขึ้นมา ข้าไม่ยุ่งด้วย
ติงอีคนนั้น เห็นชัดว่าพุ่งเป้ามาที่เซียวเจีย ข้าจะต้องสืบให้ชัดเจน